ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ หลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าหัวใจ พระพุทธเจ้า 4 ประการ หัวใจพระพุทธเจ้าใน ข้อที่1ก็คือ ทันโต ธรรมยตังเสโถ นั่นก็หมายถึงว่า พระพุทธเจ้า พระองค์ทรง ฝึกพระองค์แล้ว ประเสริฐกว่า ผู้ฝึกทั้งหลาย ในคำว่าฝึก กายวาจาใจ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เหนือฝ่า มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พอพระองค์ ได้ ฝึกตนมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน เสียสงไขยแสนมหากัปในการ สร้าง บุญบารมี ที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นพระองค์ทรงฝึกพระองค์มาอย่างหนักหน่วงแล้ว มากกว่า มนุษย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเสียอีก หัวใจของพระพุทธเจ้าใน ข้อที่2ก็คือ สันโต สมายตังอิสิ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ เป็น พระฤาษีผู้สงบแล้ว ประเสริฐกว่า ผู้สงบทั้งหลาย นั้นความสงบที่ คนทั้งหลายในโลกนี้ ได้เข้าสู่ความสงบ ก็ยังไม่เท่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ ฝึกมาแล้ว นับภพนับชาติไม่ถ้วน นั้นความสงบขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นเลิศ กว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ใน ทางโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ หัวใจของ พระพุทธเจ้าใน ข้อที่3ก็คือ โมโต โมจยังอัคโค องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง พ้นแล้ว เลิศกว่า ผู้พ้นทั้งหลาย พ้นในที่นี้พระองค์ได้พ้นไปจาก กิเลส หมดไปแล้ว และพระองค์พ้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะไปติดพันพระองค์ได้ และพระองค์ก็ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ไม่มีอะไรที่จะต้อง มา ห่วงใยหรือว่ามาติดพันเหมือน คนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่า เทวดา หัวใจของพระพุทธเจ้าในข้อที่ 4 ก็คือ ติโน ตาละ ยะตังวะโล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์ทรงข้ามโอคะ พ้นแล้ว ประเสริฐฝ่าผู้พ้นทั้งหลาย ฉะนั้นการ ข้าม โอคะสงสาร การ เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสาร พระองค์ได้พ้นไปแล้ว แล้วก็เป็นเลิศหรือว่าเป็นประเสริฐฝ่าคนทั้งหลาย ในผู้พ้น เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้นำในความพ้นทุกข์นั่นเอง ด้วยเหตุนี้เทวดาและ มนุษย์ทั้งหลายจึง นมัสการพระองค์ ผู้เป็น มหาบุรุษ ผู้ปราศจากความละย่อ บุคคลผู้จะเปรียบ ปานเท่าพระองค์ ไม่มีใน มนุษย์ และเทวดา ทั้งหลาย อาตมาภาพนำหัวใจของพระพุทธเจ้า 4 ประการ มาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร